สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณหนุ่มสันติสุขมะโรงศรี ผู้ประกาศข่าวพิธีกรชื่อดังของท็อปทีวีนะครับได้เขียนข้อความเอาไว้บน Facebook ในช่วงค่ำคืนวันที่ 8 มิถุนายน 2564 บอกว่าอะไรที่บังเอิญเกินไปมักไม่บังเอิญจริง 1. บอกว่าผมเชียร์รถไฟทางคู่เส้นทางใหม่เด่นชัยเชียงของสายเหนือกับบ้านไผ่นครพนมสายอีสานมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยคณะเศรษฐศาสตร์ 2เนี่ยบอกว่าเซ็งนักการเมืองขี้โม้ก่อนหน้านี้ไม่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงสักทีศึกษากันมาตั้งแต่ยังแก้ผ้าวิ่งเล่น 3. เมื่อรัฐบาลชุดนี้ลงมือผลักดันจริงก็มีการกำหนดแนวเวนคืนออกมาแล้วเปิดประมูลแล้วจึงชื่นชม 4. ก่อนหน้านี้ยุครัฐบาลคสช.มีการประมูลทางคู่สายใต้ออกแบบ TOR ให้แข่งขันกันช่วยรัฐประหยัดได้หลายพันล้านบาทต่ำกว่าราคากลาง 5% 5. ล่าสุดรัฐบาลเลือกตั้งไม่ใช้แนวทาง TOR เหมือนตอนประมูลสายใต้แต่กำหนดจำนวนสัญญาการประมูลเท่ากับจำนวนผู้รับเหมาขนาดใหญ่พอดีบังเอิญสายเหนือแบ่งการประมูลออกเป็น3สัญญาสายอีสานเนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็น2สัญญารวมเป็น5สัญญาเท่ากับจำนวนผู้รับเหมาขนาดใหญ่แล้วก็ผู้รับเหมาขนาดใหญ่เข้าประมูล5รายและชนะการประมูลทุกรายปรากฏว่าเสนอราคาต่ำกว่าราคากลาง 0.08% ทั้งสายเหนือและสายอีสานบังเอิญอะไรที่บังเอิญมากไปมันไม่บังเอิญจริงหรอก 6. นักธุรกิจไม่ชั่วร้ายแต่ไม่ใช่นักบุญทุกคนถ้าอยากให้เขาแข่งขันต้องออกแบบ TOR หลักเกณฑ์ที่เอื้อและจูงใจให้เกิดการแข่งขัน 7. ในยุคที่มีหัวหน้าคสช.เป็นนายกชื่อลุงตู่ทำให้เกิดการสู้ราคาจนประหยัดได้หลายพันล้านทำไมยุคที่มีนายกจากเลือกตั้งชื่อลุงตู่จะทำไม่ได้ใครขวาง 8. ถ้ามีการสู้ราคาต่ำกว่าราคากลางสัก 5% พอๆกับสายใต้ก็น่าจะประหยัดงบประมาณกว่า 7,000 ล้านบาท 9. ถ้าขวางไม่ได้จริงๆลุงกลับไปเป็นหัวหน้าคสช.ดีกว่าแล้วก็บอกว่าปล.ข้อมูลในภาพประกอบชัดเจนมากจัดทำโดยดร.สามารถราชพลสิทธิ์ผู้เคยทักท้วงการประมูลจนหัวหน้าคสช.ขยับให้ซุปเปอร์บอร์ดจัดการจนกระทั่งประหยัดเงินแผ่นดินหลายพันล้าน ตอนประมูลรถไฟทางคู่สายใต้นะครับเรื่องของรถไฟ ทางคู่สายเหนือสายอีสานตอนนี้ก็กำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นทางด้านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็สั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบนั้นชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดนะครับเพราะตอนนี้กำลังกลายเป็นข้อครหาจากสังคมนะครับว่าการประมูลครั้งนี้เนี่ยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันทำถูกต้องโปร่งใสชัดเจนหรือไม่อย่างไรอย่างที่คุณหนุ่มสันติสุขว่านะครับอะไรมันช่างบังเอิญแบบนั้นบังเอิญเกินไปนั้นมันมักไม่บังเอิญนะครับดังนั้นคุณหนุ่มสันติสุขบอกว่าถ้าใครขวางนั้นก็ เป็นไปได้ไหมก็ให้ทางด้าน ลุงตู่กลับไปเป็นหัวหน้าคสช.จะดีกว่าซึ่งตอนนั้นทำให้ประเทศชาติประหยัดงบประมาณไปหลายพันล้านบาทครับ